การเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม คือเรื่องนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในรอบ 33 ปี ซึ่งแน่นอนนะคะว่ามันปิดรับสมัครลงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายอดของการลงทะเบียนเนี่ยมันก็ไม่ถึงเป้า คือทางสำนักงานประกันสังคมก็ตั้งเป้าไว้ 1 ล้านคน แต่ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าคนนะคะ ส่วนจำนวนผู้ประกันตนทั้งหมดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมันมากกว่า 12 ล้านคน แต่ว่าในจำนวนนี้ก็อาจจะต้องไปเลือกตั้งกันต่อในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ที่บอกว่ามีผู้ประกันตนลงทะเบียนน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าไม่เห็นประโยชน์ของการมาใช้สิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจว่านี่คือการให้สัมภาษณ์ของนายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงาน ในฐานะของบอร์ดประกันสังคม โดยยอมรับนะคะว่าการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนั้นไม่เหมือนกับการเลือกตั้งสส เพราะผู้สมัครบอร์ดประกันสังคมครั้งนี้มีคนกลุ่มเดิมๆเนี่ยมากันเยอะค่ะ ส่วนใหญ่ก็อยู่แถบกรุงเทพปริมณฑลอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้ประกันตนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้จักก็เป็นไปได้ แต่เรื่องของการจัดการเลือกตั้งเป็นระเบียบที่ออกมาก่อนที่ตนเองจะเข้ามาดำรงตำแหน่งอยู่แล้ว ซึ่งนายไพโรจน์เนี่ยยังระบุด้วยนะคะว่ากำลังจะพิจารณาดูระเบียบว่าจะสามารถจัดเวทีแสดงวิสัยทัศน์ของผู้สมัครได้หรือไม่อย่างไร ก็เห็นผู้สมัครจัดรณรงค์การหาเสียงกันเองอยู่นะคะ เพียงแต่ส่วนราชการนั้นอาจจะยังไม่ได้ดำเนินการเท่านั้น ก็ย้ำกันอีกทีว่าทำไมผู้ประกันตน ต้องให้ความสำคัญและสนใจการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมที่กำลังจะเลือกกันในวันที่ 24 ธันวาคมนี้ เพราะที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมบอร์ดประกันสังคมมาจากการเลือกตั้ง 1 สหภาพ 1 เสียง หมายความว่าเป็นการให้ผู้แทนของแต่ละสหภาพเนี่ยเข้ามาเลือกบอร์ดประกันสังคมกันเอง ถ้าหากวันนี้นะคะในปี 2566 เรายังใช้ระบบการเลือกตั้งบอร์ดแบบเดิมก็จะพบว่า แรงงานที่อยู่ในสหภาพเนี่ยมีเพียง 2.29% หรือประมาณ 5.5 แสนคนของจำนวนผู้ประกันตน 24 ล้านคน หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ 4.59% ของจำนวนผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า 12 ล้านคน ซึ่งก็อาจจะไม่ได้สะท้อนเสียงโดยรวมทั้งหมดของแรงงานนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ในระบบที่ให้เพียงตัวแทนของแต่ละสหภาพไปเลือกได้เท่านั้น แต่แหมรอบนี้มันเปิดกว้างนะคะ เปิดให้ประชาชนไปเลือกตั้งได้ด้วย การที่พรบประกันสังคมปี 2533 ไม่ได้กำหนดคุณสมบัติของกรรมการประกันสังคม ทั้งสัดส่วนของนายจ้างและลูกจ้าง รวมไปถึงผู้ทรงคุณวุฒิก็กลายเป็นจุดอ่อนค่ะ ที่ทำให้มองว่าบอร์ดประกันสังคมในอดีตนั้น ขาดความสามารถในการปกป้องสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของผู้ประกันตนหลายล้านคน นอกจากจะไม่ได้กำหนดคุณสมบัติแล้ว ก็ยังมาจากการคัดเลือกของรัฐมนตรีด้วย โดยไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนและโปร่งใส นอกจากนี้ค่ะผู้แทนฝ่ายนายจ้างก็ยังเป็นคนเดิมๆนะคะคุณผู้ชมโดยบางคนได้รับเลือกเป็นกรรมการประกันสังคมติดกันถึง3วาระเลยค่ะ นี่จึงเป็นโอกาสและความหวังของการมีบอร์ดประกันสังคมที่มาจากการเลือกตั้งหลายฝ่ายคาดว่าจะส่งผลดีทั้งในแง่ของการตัดสินใจการลงทุนเพื่อพัฒนากองทุนประกันสังคมให้เติบโตมากกว่าที่เป็นอยู่ รวมถึงการตอบสนองข้อเรียกร้องต่างๆเพื่อพัฒนาสิทธิประโยชน์ให้ครอบคลุมกับกลุ่มผู้ประกันตนและสอดคล้องกับบริบทของสังคมที่เปลี่ยนไปในอนาคตมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมรอบนี้แน่นอนนะคะถูกจับตาจากเครือข่ายแรงงานไม่น้อยค่ะเพราะอย่างที่บอกว่าสัดส่วนของผู้ประกันตนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์มีจำนวนไม่มากตามที่หลายฝ่ายเนี่ยคาดหวังเอาไว้ดังนั้นนะคะจึงมีความห่วงกังวลจากเครือข่ายแรงงานค่ะว่ากลไกของการจัดตั้งแรงงานเพื่อไปใช้สิทธิ์ที่จะมีผลให้บอร์ดประกันสังคมยังคงเป็นหน้าเดิมๆไม่เห็นแนวทางของการเปลี่ยนแปลงนี่ก็เป็นความกังวลที่เกิดขึ้นจากเครือข่ายแรงงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นข้อสังเกตของคุณชาลีลอยสูงที่ปรึกษาของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือว่าสสรท ยอมรับนะคะว่าหวั่นใจว่าผู้นำแรงงานคนเก่าที่เคยเป็นบอร์ดประกันสังคมมาทั้งชีวิตครั้งนี้ก็ยังลงเลือกตั้งกันอีกทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรความพยายามของสสรทเพื่อผลักดันให้ผู้ประกันตน1คนมี1เสียงจึงคาดหวังจะเห็นคนหน้าใหม่ๆที่มีความรู้มีความสามารถเข้าใจบริบทของแรงงานเป็นอย่างดีเข้ามาบริหารประกันสังคมไม่ใช่เอาแต่คนหน้าเดิมๆกลับมาค่ะ
คนรุ่นใหม่ก็มีในเรื่องของวิสัยทัศน์ที่มีความตั้งใจในเรื่องของการจะเข้าไปพัฒนาองค์กรให้มันมีความก้าวหน้าประกันสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2533 ก็ 33 ปีละมันน่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งอย่างไม่ใช่ไปใช้แบบเก่าๆอันเนี้ยมันก็ต้องคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็ต้องการอยากจะเข้าไปแล้วประสบการณ์เขาก็มีสูงเพราะฉะนั้นเขารู้จริงเขาทำจริง อันเนี้ยถ้าเผื่อเขาได้เข้าไปเนี่ยผมพี่คิดว่าเขาต้องมีการไม่แค่เข้าไปแล้วก็ไปฟังในส่วนของข้าราชการนำเสนอแล้วก็ยกมือรับรองก็อย่างเดียวพี่ว่าคงไม่ใช่ มันคงจะต้องมีการไป นำเสนอสิ่งใหม่ๆ ด้วยหลักการและเหตุผลแล้วก็ความเป็นไปได้ในสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างแน่นอนถ้าเผื่อคนรุ่นใหม่เข้าไปนะ แต่นี้ถามว่ามันจะได้หรือไม่ได้พี่ไม่รู้ แต่ถ้าเผื่อเป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยเป็นมาตั้งแต่ปี 2533 เป็นต้นมาเนี่ย มาถึงณวันนี้ไม่เห็นมันพัฒนาอะไรขึ้นมาก็จะเข้าไปอีกแล้วเข้าไปทำอะไร
<laughs> ที่ปรึกษาสสรทนะคะก็ยังขอให้สังคมร่วมกันจับตาการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้น 24 ธันวาคมนี้ด้วยนะคะผู้ประกันตนที่ไปยืนยันสิทธิ์อย่างที่เกริ่นไปกว่า 940,000 คนจะได้ไปใช้สิทธิ์เต็มจำนวนที่ลงทะเบียนเอาไว้หรือไม่ก็เชื่อว่าในวันเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะไปใช้สิทธิ์กันจำนวนน้อยลงกว่านี้อีกเพราะว่าการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้มีหลายข้อจำกัดโดยเฉพาะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีความชัดเจนเลยค่ะว่าหน่วยเลือกตั้งจะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องแรงงานไปใช้สิทธิ์ได้มากน้อยแค่ไหนเพราะจากสภาพความเป็นจริงค่ะคาดการณ์ว่าหน่วยเลือกตั้งหลายจังหวัดก็จะตั้งอยู่ในตัวเมืองทั้งๆที่ความจริงก็ควรที่จะไปอยู่ภายในเขตนิคมอุตสาหกรรมด้วยซึ่งอยู่ภายนอกเมืองบางจังหวัดเนี่ยก็มีพื้นที่ที่นิคมอยู่ไกลออกไปทำให้แรงงานก็อาจจะไม่สะดวกไปใช้สิทธิ์ด้วยที่สำคัญก็อาจจะพบกรณีของการนำพาแรงงานไปใช้สิทธิ์อีกซึ่งอาจจะทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการจัดตั้งแรงงานในการลงคะแนนต่างๆนะคะการเลือกตั้งรอบนี้ล่ะค่ะมีคุณผู้ชมส่งความคิดเห็นกันเข้ามาทางออนไลน์บอกว่าคนบอกว่าโอ้โหไม่รู้เลยเพิ่งรู้ข่าวนะคะประชาสัมพันธ์กันน้อยมากๆใช่ค่ะนี่เป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปีก่อนหน้านี้สำนักงานประกันสังคมเองก็ยืนยันนะคะขยายเวลาการลงทะเบียนเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกจริงๆประชาชนเนี่ยรู้น้อยนะคะตอนนี้ปิดรับการลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ อย่างที่บอกไปค่ะสำนักงานประกันสังคมเนี่ยพยายามจะประกาศทุกช่องทางนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปีรอบนี้ก็ไม่ได้ตามเป้าด้วยตามเป้าที่ตั้งไว้คือ 1 ล้านคนแต่ได้มาลงทะเบียนกันแค่ 900,000 กว่าคนค่ะการจับตาหลังจากนี้ว่าใครจะมานั่งเป็นบอร์ดประกันสังคมก็คงเป็นสิ่งที่สังคมต้องติดตามกันต่อด้วยนะคะรวมถึงการเลือกตั้งครั้งหน้าที่อาจจะเกิดขึ้นใหม่ หลังจากหมดตำแหน่งไปแล้วเนี่ยนะคะก็คงเป็นสิ่งที่ประชาชนน่าจะจับตากันมากขึ้นเพราะว่าทั้งหมดนี้ก็ล้วนเป็น ทิศทางบอร์ดที่กำหนดทิศทางและนโยบายที่สำคัญของสิทธิประกันสังคมของแรงงานทุกคนนั่นเอง